สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะฮะนี่ทานมาเฮ้ยตั้งแต่วันนั้นเขามาออกกี่กี่
ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วไหมแม่
สองอาทิตย์แล้วคุณผู้ชมนะฮะดีนะผิวพรรณดีขึ้น
อืม อืม
เมื่อก่อนผิวมันแห้งแล้วช่วงนี้มันแห้งหนักกว่าเดิมเราก็ทาน่ตัวนี้คุณผู้ชมนะฮะซึ่งจริงๆแล้วดิฉันไม่ต้องทานนะฮะ
ใช ค่ะ ค่ะแม่
มันเหมาะสำหรับคุณผู้หญิง
แต่แม่ทานแล้วมันเห็นผลไง
ดิฉันอยากได้เรื่องอยากได้ผิว
อ๋ออ๋อ
นะฮะเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ผิวเลย
<laughs> ลองดูเลยแล้วกัน
เพราะว่าดูจากสารสกัดแล้วฉันบอกเลยว่ามันมันปังมากๆนั่นก็คือ
มันเลิศ
บี เอ็ม จี High คุณผู้ชมนะฮะจริงๆแล้วมันมีปัญหาผู้หญิงหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกด้วยเพราะมดลูกเป็นตัวผลิตฮอร์โมนของคุณผู้หญิง
อืมอืม
ประจำเดือนเอ่ย
ค่ะ
แล้วก็ตกขาวเอ่ยเกิดอาการคันในน้องสาวแล้วก็น้องสาวเกิดการขยายตัวมันเป็นปัญหาสังคมนะพี่เต๋าไม่ได้พูดตามสคริปต์อันนี้เล่าให้ฟัง
อืมอืม
เพราะว่าเวลามีอะไรกับสามีสามีจะบ่น
เหรอ
มันมีกลิ่นแล้วก็มันทำให้สามีไม่รู้สึกว่ามันมันกระชับ
อุ้ย ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเหรอคะ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มันก็ส่งผลถึงจากภายในเนี่ยมันส่งผลถึงภายนอก
อืม จริงๆแม่
มันแก่
อ๋อ
ฮอร์โมนสำคัญมันแก่ทำไมกระเทยถึงสวยเพราะเขาทานฮอร์โมน
อืม ใช่ค่ะ
แต่น้องๆสาวสองเนี่ยเขาทานฮอร์โมนก็คือเป็นฮอร์โมนเคมี
อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยมันมีฮอร์โมนจากมดลูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเติมด้วยฮอร์โมนธรรมชาติอืม
ค่ะ ใช่ซึ่ง บี เอ็มจี High ตัวนี้นะคะ เขามีฮอร์โมนจากธรรมชาติเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเสนตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกส่วนของต้นมะริทาฝรั่งเศสค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครรับไปเลย บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุก เขาแถมให้เลยฟรีๆ อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีแถมให้อีกค่ะ เป็นกาแฟนะจาก บี เอ็ม จี ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง เซตนี้ทั้งหมดราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือถ้าใครนะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับทางดรรัน ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
พี่จะมีปัญหาเรื่องฝ้า
อ๋อ
เพราะพี่ทำรายการเนี่ยบ่อยหลายช่อง
เจอแสงอะไรอย่างงี้เยอะใช่ไหมแม่อืมเหรอ
มันจางลง พี่ถึงต้องทานถึงต้องรู้ไงถ้าพี่ไม่ทานพี่จะพูดไม่ได้
โอ้ยดีอ่ะ ค่ะแม่
นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงพี่ก็ทานได้เพราะว่าพี่แก่แล้วพี่ไม่อยากจะพี่ไม่อยากแก่พี่ต้อง
<laughs> ค่ะ
ดูสาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
กาแฟเขามีรางวัลกินรีทองนะสาขาได้ผลิตภัณฑ์สาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะฮะ ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
เลิศอืม
อาสองปฏิกิริยากันเดอะสตาร์นะฮะหลังถูกลือนะควงแฟนเก่าเที่ยวทะเลแจ๊กกะลีนเหรอ
ค่ะ ไม่รู้ว่าใครแต่เขาบอกว่าเป็นน้องนีที่เคยเหมือนกับว่าเป็นอดีตแฟนของคุณกันนั่นแหละแม่คือเจ๊มอยร้อยแปดเขาออกมาโพสต์นะคะว่ามีเนี่ยคนเราที่เลิกลากันแล้วแต่ว่าการ
อื ม
move on ไวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเช่นเดียวกับอดีตคนรักคู่หนึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยตัดบัวไม่เหลือใย move on ไปแล้วเรียบร้อยนะหลังจากที่ชีเปิดใจก็ตะลันทัวร์นะกับแก๊งบอยแบนด์คาดว่าน่าจะกิ๊กกับหนุ่มในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละแต่ว่าฝ่ายพระเอกก็ไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าติ่งสงสัยว่าฮีคนนี้น่าจะกลับไปหากิ๊กเก่าสมัยละอ่อนล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ก็ไปละลาทะเลด้วยกัน
อืม ใครวะ ใครวะกิ๊กเก่าน้องกัน
ไม่รู้แม่
เออเราต้องไปถามแจ๊กกะลีนน่ะ
ไม่รู้เลยเขาอาจจะรู้ก็ได้นะ
แจ๊กกะลีนรู้
แล้วเขาบอกว่าที่น่าสงสัยแล้วก็งงมากๆก็คือก่อนหน้านี้ที่พระเอกกับน้องอ่านางเอกเนี่ยที่เคยเป็นแฟนกันตอนนั้นเนี่ยน้องนีคนเก่าของพระเอกก็เคยวนเวียนไปเจอกับนางเอกคนนี้มาด้วยนะแม่
อ๋อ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 โอเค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 เออแล้วโอเคคุณคุณแล้วเริ่มเขาเข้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 าโค้งแล้ว
อุ๊ยอ๋อเลยเหรอแม่ อ๋อเลยเหรอ อ๋อ ค่ะแต่ว่าต่างฝ่ายต่างถ้ามีใครใหม่ไปแล้ว
เออ
move on ไปมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยหลายคนก็เลยไปส่องปฏิกิริยาเนื่องจากว่ามันประจวบเหมาะกันพอดีพอมันมีข่าวว่าคุณมารีเนี่ยค่ะไปเปิดตัวน่าจะเปิดตัวเหมือนกับว่ากำลังคุยอยู่กับคุณพีชกาชัยหรือเปล่าเนี่ยก็ทำให้มีรูปของคุณกันรูปนี้ออกมาทันทีค่ะเป็นรูปที่เบะปากนะคะคว่ำปากแล้วก็มองบนหลายคนก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบเหมาะเจาะอะไรอย่างนี้
ฮะ ฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ค่ะแม่ว่าเกี่ยวกันไหมเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> แล้วที่แม่ออกเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> ไม่จำได้ว่าตอนนั้นก็มีแฟนอยู่คนจำ ไอ้อะไรวะ โอ๊ยเดี๋ยวต้องไปถามแจ๊กกะลีนน่ะ
ได้พี่แจ็ครู้ทุกเรื่อง
ลุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
<laughs> อ้าว
สนธิญาณนะคะสรุปว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ช่องนิวสิบแปดนะ
ยังไงเนี่ยงงไปหมดเนาะ
เขาอยู่ช่องนี้เลยช่อง TopTV
ใช
เขาโวยสามเดือนนะฮะเขาบอกว่าอะไรถูกตัดขาเหรอรอไม่ได้นะไปทีวีดาวเทียมเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะเจาะทุกแพลตฟอร์มนะฮะเผยแล้วผัง
่ ค่ะ
TopTV เขาไม่ได้ไปนิวทีวีนะ
ไม่ได้ไปไหนนะคะก็มี TopTV เป็นของตัวเองแล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะก็เป็นเจ้าของสำนักข่าวท็อปนิวนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยก็ออกมาเปิดเผยในรายการสนธิญาณชัดครบจบจริงทาง
อืม ห้า ห้า
YouTube ทิศทางไทยเขาก็บอกว่าวันเวลาที่เราคอยเนี่ยมาถึงแล้วก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะทุกคนจะสามารถรับชมแล้วก็รับข่าวสารจากท็อปนิวได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ทุกช่องทางเลยเขาพูดบอกว่าการทำงานช่วงสามเดือนที่ผ่านมานี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากเตรียมการที่จะนำเสนอข่าวสารแต่ว่าถูกขัดขวางถูกตัดแข้งตัดขาตลอดเวลาแล้วถ้าให้สังเกตเนี่ยข่าวที่ออกมาในช่วงก่อนๆทำให้เกิดความเสียหายกับทีมท็อปนิวทั้งหมดเลยผมก็ก้มหน้าก้มตาทำงานด้วยความอดทนด้วยการเตรียมงานของทีมงานที่ทำกันอย่างเข้มแข็งการเดินทางไปข้างหน้าจะต้องอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทางด้านธุรกิจแล้วก็เป็นภาระที่อยู่บนบ่าของพวกเราคุณสนธิญาณยังบอกอีกนะคะว่าเราจะพยายามหาค่าโฆษณามาเลี้ยงตัวเองให้ได้แต่ทีนี้เนี่ยการที่ไปเจรจากับบางช่องเนี่ยไม่สามารถสำเร็จได้นะคะที่สุดแล้วปรึกษากับทีมงานว่าเรารอต่อไปไม่ได้แล้ว
อืม ห้า อืม ห้า ห้า
เพราะว่า สามเดือนมันเป็นระยะเวลาที่เดี๋ยวมันยาวนานเกินไปคนจะลืมหน้า
ฮะ ฮะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่า
ฮะ
หนึ่ง กุมภาพันธ์จะได้พบกัน แต่ว่าสิ่งที่จะได้พบกันคือเป็นช่องทางของดาวเทียม พี เอส ไอ แล้วก็
ฮะ
InfoSat ช่อง เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
อ๋อ
หนึ่งกุมภาพันธ์เนี้ยเจอกัน แล้วก็ผังรายการเนี่ยเขาออกมาบอกหมดเลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชื่อรายการมันก็จะคล้ายกับตอนที่ไปอยู่ทางช่องเนชั่นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวมีคม
ฮะฮะ
รายการเช้าข่าวเข้มรายการผ่าประเด็นโลก
อ่า ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆรายการเลยค่ะ
ฮะนะฮะก็มาแข่งกับ Voice นะคะ
อ
เจอกันืค่ะสนุกค่ะ
ม สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
น้องแคนอดีตสมาชิกนะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะสวมเสื้อพรรคก้าวไกลนะฮะหรือพรรคอนาคตใหม่ในอดีตนะฮะ
ค่ะ อืม
พร้อมเผยสาเหตุหายหน้าหายตาในช่วงปีที่ผ่านมาไปฮะ
โอ้โห หลายคนนี้ถือกับว่าเซอร์ไพรส์เลยนะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้หลายคนไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาของน้องแคน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สักเท่าไหร่ เหมือนกับหายไปช่วงหนึ่ง
อืม
ล่าสุดเนี่ย อ๋อแล้ว เพราะว่าน้องแคนนะคะ ออกมาเขียนบรรยายพร้อมกับภาพนี้เลย เป็นภาพที่น้องเนี่ยสวมเสื้อพรรคก้าวไกลสีกรมท่าแล้วก็มีโลโก้ของพรรคก้าวไกลด้วยนะคะน้องก็บอกว่าช่วงที่หายหน้าหายตาไปเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าน้องไปลงพื้นที่ต่างๆ ร่วมกับสมาชิกอื่นๆของในพรรคด้วยนะคะ หลายคนก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอ
ฮะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าพอมีภาพนี้ออกไปเนี่ย
อืม
เพียงแค่ ห้า ชั่วโมงนะ มีคนไปกดไลค์เป็นหมื่นๆ แล้วก็มีคนแชร์โพสต์นี้ออกไปกว่าพันครั้งนะคะแล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องแคน
ฮะ ฮะ
ก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นน้องแคนนะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยค่ะ
อ่ะนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอเลือกตั้งก่อนนะฮะ
ใช่แม่เมื่อไหร่ดี
รอเลือกตั้งก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High นะฮะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้หญิงนะเป็นฮอร์โมนนะที่สกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณผู้ชมนะผู้หญิงหลายคนมีปัญหาจากภายในนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวและมันก็ส่งผลถึงปัญหาภายนอกคือเหี่ยวแก่นะฮะภายในไม่ต้องพูดพูดทุกวันแล้วแต่เหี่ยวแก่เนี่ยมันแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้มันแก้ง่ายๆแก้ที่ฮอร์โมนครับ
อืม อืม ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีฮอร์โมนจากธรรมชาติมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูก ฟางเซน ตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ สารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนของต้นมะเร็ทามฝรั่งเศสค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High ซื้อหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก แล้วก็ยังมีแถมให้อีกนะคะ กับกาแฟ บี เอ็ม จี ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง สำหรับเซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจนะคะ เขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วย สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับทางดอกเตอร์รันเนี่ย ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ดค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะใครเอ่ยดารากล้ามโตใช่ไหม
อืม
อ่าอัปเกรดลุคแล้วก็นิสัยไอ้นิสัยเปลี่ยนนะคะ
อุ๊ย ค่ะแม่
เหยียดแล้วก็ดูถูกคนนะฮะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ตายละ ค่ะ